คืนนี้เรามาทำ MV นะผมเป็นงานเบื้องหลังที่ผมทำ MV ตัวหนึ่งขึ้นมาเฮ้ยนี่ไข่เน่าปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหน้าเหมือนเฉยๆใช่ค่ะก๊อปเกรดเอแบบโรงงานเดียวกัน
เอาไข่อันนี้อ๋อหน้าเหมือนเหรอ อันนี้ชื่อ โอ้โหโรงงานอย่างเลย ให้ดูแฟนชื่ออะไรชื่อปุ๊ก
โบ๊ทค่ะอ๋อฟุกคือใคร
โบ๊ท ไอ้เชี่ยคือโดนแฟนเขากระทืบวะเนี่ยน้องหล่อนี่อ่ะเปิดแมสเลยสวัสดีครับผมน้องฟุกนะฮะ
ฟุกฮะ
หล่อจัดจัดโอเคปิดเลยฮะปิดเลยฮะ รอเลยรอเลย เฮ้ยเปิดคลิปกันเปิดคลิปกันอันนี้ช่องผมนะ5 4 3 2
สวัสดีครับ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 อันนี้
ยังไม่เปิดคลิปก่อนดิคุณต้องรอผมแบบเป็นเจ้าของช่องต้องเปิดก่อนดิ
เดี๋ยวคัดก่อนนะครับเทคนี้คัดก่อนนะครับ
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสีน้ำนะครับผม
เจ็บไหม
เจ็บไหมไอ้เหี้ยไม่ถามเลยเจ็บคืนนี้เรามาทำ MV นะผมเป็นงานเบื้องหลังที่ผมทำ MV ตัวหนึ่งขึ้นมาแต่ผมยังไม่บอกเป็นเพลงอะไรกันผมเพราะว่าต้องรอเพลงเขาปล่อยก่อนแล้วก็ใครที่อยากไปฟังเพลงไอศครีมนะครับผมสามารถเข้าไปฟังได้ตรงใต้ลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าศิลปินเยอะมากแล้วก็นางเอกพระเอกคือแจ่มจัดงานที่ผมได้กับ MV นะครับผมตื่นเต้นมากเดี๋ยวนี้เป็นไงก็ทุกคนติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยครับผมจะพร้อมแล้วไปกัน
นี่คือนักร้องของเรานะครับคุณเต้ยสิ้นหวังครับ
ไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่
เดี๋ยวกูยันโคมเลยสัส
คุณเต้ย
กล้องไม่ได้โฟกัสคนเขาเลยโอ้โหคุณเล่นเนี่ยฮะ
กำลัง
ผมทำงานอยู่
มีขาเนี่ยเหลือ
คุณมากวนผมหรือเปล่า
สวัสดีครับ
โอ้ล้างต่อครับ โอ้ยนี่คุณกิ้งของใครอ่ะ
ก็เดี๋ยวลง
กินของร้าน ศิลปินนะฮะ
นี่นะเลยนะเอาว่า
กาแฟเขาดีนะครับ
อ๋อนี่พระเอก MV แล้วนะครับผมคนรอจัดฝากผลงานแฟนๆหน่อย
ครับสวัสดีครับผมโน้ตจิรพัฒน์นะครับก็มีผลงานที่ผ่านตามมาบ้างแล้วก็มี Fast and Furious นะเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์อีก3เรื่องนะครับเรื่อง Get Rich Real Fake แล้วก็ Return Man
เยเดอร์
นะฮะเร็วๆนี้กับเพลงของพี่เต้ยนะครับ
นี่เอาว่ะแล้วกลับโดยใครครับกลับโดยใคร
กำกับโดยคุณสีน้ำนะครับผู้กำกับ
ใครวะไอคนนี้แบบไม่คุ้นหน้าเลย
เป็นผู้กำกับ
เราหล่อหน่อยป่ะแบบว่า
ที่จริงๆแล้วนอกจากงานเบื้องหลังนะครับเขาเหมาะที่จะทำงานเบื้องหน้ามากเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนี้หน้าเขาเนี่ยถ้าเทียบกับคิมซอนโฮเนี่ยคือวัดกันได้เลยนะฮะ
วัดกันได้เลยวัดกับคิมซองโฮ
วัดกันได้เลย วัดกับนั่นแหละครับใช่
เฮ้ยนี่ไข่เน่าปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหน้าเหมือนเฉยๆใช่ค่ะก๊อปเกรดเอแบบโรงงานเดียวกัน
เอาไข่อันนี้อ๋อหน้าเหมือนเหรอ อันนี้ชื่อ โอ้โหโรงงานเดียวกันเลย ครับ
วันนี้ก็มาถ่าย MV ค่ะชื่อเพลงไอศครีมค่ะ
อ๋อของใครของใครของใคร
เต้ยวิรุณ เต้ยวิรุณ
เฮ้ยคุณ
เคยไม่รู้ค่ะ
อะไรเนี่ยอ๋อของพี่เต้ยวิรุณ
ใช่ค่ะ เขาคือใครคะทุกคน
ก็บอกดีเฮียดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการ YouTube ไอ้
เออ
อ่า
เฮีย
เขาบอกว่าเขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการ YouTube ค่ะทุกคน ใช่
ใช่ใช่
แล้วเขาก็เป็นเจ้าของบาร์คาเฟ่ด้วยค่ะ
ที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เต็มที่นะเต็มที่นะวันนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องครับ
ฝากผลงานฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยมีผลงานอะไรบ้างก็ฝากได้
อืม ส่วนใหญ่จะเป็น MV ค่ะที่แบบตามโซเชียลมีเดียอะไรต่าง
อ๋อคือแบบเห็นกันอยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วไม่ต้องพูดอะไรมาก
ใช่
แต่ว่าที่อยากถามคือแบบเต้ยวิรุฬคือใครอะไรเงี้ยเนาะใช่
หรือเปล่าหรือเปล่า
ทำไม
โอเคยังไงติดตามน้องไข่เน่าด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ไอสัตว์กูทัวร์ขึ้นบิลบอร์ดทั่วประเทศเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มาแล้วโอ้โหสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยวันนี้พระเอกไหมวันนี้คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเล่นเป็นนักร้องครับผม
นักร้องเลยเหรอวันนี้เล่นเป็นตัวเอง
ใช่ จะเล่นเป็นตัวเองวันนี้ครับผม
แล้วเซ็ตผมมันยังไงมันมี
ก็อันนี้พี่ต่อครับมืออาชีพเลยครับผม
เจโดมืออาชีพเล่นมือไปไหนฮะ
อีกมือก็ไอ้เหี้ยทำอยู่ครับผม
โอเคโอเคนี่ฝากผลงานเพลงด้วยนะพี่นะ
ได้ครับก็
มีอะไรพูดมีอะไรพูด
เพลงแรกครับเพลงไอศครีมนะครับผมที่มาของเพลงคือเจอผู้หญิงที่ว้าวในชีวิตแล้วก็รู้สึกอยากจะสื่อเป็นบทเพลงให้ฟังแต่มันหน่อยครับ
อันนี้แต่งจากชีวิตจริงเลยไหมแต่งจากชีวิตจริงเลยไหมเพลงนี้
แต่งจริงๆก็ เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนนะครับมีคนแรกแค่คนเดียวครับวันแรกเนี่ย มีได้ทุกวันครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้
เออ
เราวันแรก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 อนาคตอะเราไม่รู้หรอกครับว่าจะจบกับใครแต่เรามีวันแรกได้เสมอครับ
เยโด
นะครับเป็นที่มาของเพลงไอศครีม
ไอศครีม
นะครับจะแนวเพลงจะโฟกมันๆครับผม
อยากจะอะไรอยากจะลองอยากจะ
อยากจะลองรักสักที
โอเคแค่นี้ก่อนครับผมแค่นี้ก่อนเรา
ไอเซอร์ กำลังร้อนวิชา
เฮ้ยเฮียมายืนอะไรข้างหลังกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้วลูกค้าเดินเข้ามาประตูนี้แทน เข้าตรงนี้แทน
เพื่อนนางเอกสวยจังเลยอ่ะบังแสงนะตกลงเพื่อนใครวะเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย
เพื่อนพระเอกฮะ เพื่อนพระเอก
อ๋อเพื่อนพระเอกโอเคสวยกว่าเพื่อนพระเอกคือใครรู้ไหม
ใครคะ
นี่เลย นี่เลยนี่เอาสักซีนไหมเอาสักซีนไหมพี่
อุ้ยเกรงใจ
ไอผมกำกับเองผมใส่ได้ทุกคน
จริงเหรอ
ถอดได้ทุกคนเหมือนกันถอดผู้กำกับก็ได้นะเอาจริง
ถอดตัวเองออก
ถอดตัวเองเหรอโอเคไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวนะแต่งหน้าก่อนนะครับผม MV ต้องเดินด้วยการแต่งหน้าสวยๆทุกคน
เอานี่ออกไหม ผมจะบอกว่าอันนี้มีอะไรใส่เพิ่มพี่มันโล่งอะไร
จะได้เคลียร์หน่อยเห็นหน้าเห็นตาชัดเจน
มาทำอะไรกันครับ
วันนี้ผมกำลัง block shot ฮะ
บล็อกช็อตใช่ไหมครับ
ผมจะช่วยกันบล็อกผม block shot นี่บล็อกอะไร
บล็อก
เอาแล้วนี่บล็อกอะไรครับ
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
กลับดีกว่า กลับดีกว่าครับผมนี่กำลัง block shot อยู่
ครับผมหมอนี่พระเอกวีครับอ๋อไม่ใช่
อันนี้คือ ไอ้นักร้องนักร้อง
เป็นลูกจ้างครับผมไอ้สัตว์เฮีย
ทีมงานนะครับผมนักแสดงคนสวยของเรา
ยืนสองคนเลยพี่ยืนสอง คนพระเอก
อร่อยมากร้านอะไร
พระเอกก็ คนนี้
คิดหมดจนกูลืมร้านหมดแล้วคนนี้ชงนะคนนี้ชงดีมาก
ซี
อย่าหน้าใหญ่พี่เอา
ไอ้เหี้ยเพลงลิขสิทธิ์ไอ้สัส โอ้โหทุกคนตอนนี้ผมแบบว่าเราเบรกช่วงกองถ่ายอะมาแบบว่าขอคุยกับน้องแบบว่าขวัญใจเยาวชนไทยทุกคนนะครับผมนี่น้องไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นก็ได้อะ แต่ไข่ตุ๋นมันชื่อหมาหนูนะ
น้อง เอาเหรอน้องไข่เน่านะครับผมทุกคนนี่ทุกคนรู้จักกันดีนะเขินนะเอาจริงพอแบบว่าน้องได้เจอน้องตัวจริงน้องสวยกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผมแบบสวยมากเลยแล้วแฟนเขาก็หล่อให้ดูแฟนชื่ออะไรชื่อฟุ๊ก
โบ๊ทค่ะอ๋อฟุ๊กคือใครอะ
โบ๊ท พี่จำเป็นคนโทษไอ้เหี้ยกูจะโดนแฟนเขากระทืบวะเนี่ย
แตกร้าว
ให้ดูแฟนให้ดูน้องโบ๊ทน้องหล่อนี่อ่ะเปิดแมสเลยสวัสดีครับผมน้องฟุกนะฮะ
ฟุ๊กฮะ
หยอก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 น้อง
เลิกลากแล้วเนี่ยเขาอะ
ปกติหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นบ่อยออกแบบรายการบ่อย
แบบว่าโบ๊ทไม่ค่อยออกค่ะน้อย
ปกติโบ๊ทไม่ค่อยออกนะครับผมนี่คือจากปากน้องไข่เน่าแต่นี่รายการนี้ช่องสีน้ำได้ออกที่ช่องกูเป็น exclusive ขนาดไหนทุกคนนะเปิดหน่อยครับน้องโบ๊ท หล่อจัดโอเคปิดเลยฮะปิดเลยฮะ รอเลยรอเลย
ไม่เป็นไร
รอเลยรอเลย
ไม่ถ่ายด้วยแล้ว
เฮ้ย น้อยใจ นี่ยังไม่ค่อยเริ่มถ่ายนะแต่ว่าเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบว่าเครียดไหม
ไม่เครียดค่ะ enjoy ดีมาก
จริงเหรอ
ใช่พี่ Seenahm ก็คุยราบรื่นไปเรื่อยอะไปเรื่อยอะ
จริงเหรอ ไปเรื่อยฮะใช้คำว่ากูพูดไปเรื่อยดีกว่าเฮียทั้งสองคนแบบว่าตั้งใจมาทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมสำหรับ MV ไอศครีมซึ่งตอนแรกพี่เมาส์กันเลยว่าพี่แม่งไม่รู้จักชื่อเพลงเลยพี่เตอร์ให้โครงเรื่องมาแล้วก็แบบว่าคุยกับเขาอะคิดทุกอย่างหมดแล้วจะแบบไอ้เฮียมันชื่อเพลงอะไรวะจริงๆนะ
หนูรู้แค่ชื่อเพลงแล้วหนูก็ไม่รู้อะไรอีกเลย
โอเคก็ฝากเพลงไอศครีมด้วยนะครับผมเป็นเพลงแรกของพี่เตอร์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานกำกับ MV ของผมซึ่งแบบว่ากำกับมาก็เยอะนะไปตามฟังเอาไม่อยากบอกเดี๋ยวจะหล่อเกินไปอย่างเงี้ยปกติก็แบบว่าหล่ออยู่แล้วเนาะ
ขี้ขิงจังเลยคน
ขี้ขิงนะดีไม่ขี้เหม็นมียูทูบไหม
มีค่ะชื่ออะไรนะไม่รู้เรา ไข่เน่าตะวันค่ะ
ไข่เน่าตะวันแล้วไอ้ OnlyFans ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ทำแล้วค่ะประกาศปิดไปเป็นปีแล้ว
พี่ตามข่าวนั้นอยู่
ก็มีเป็นพวก TikTok ค่ะแล้วก็มีเป็น IG ค่ะที่จะแบบเห็นอัปเดตบ่อยๆ
ว้าวสุดยอดอยากรู้ปกติคอนเทนต์ที่เราทำอะไรกับตะวันอ่ะเราเป็นคนอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างงี้ป่ะถ่ายให้ตัดให้อะไรอย่างงี้ไหมใช่ครับตัดด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ว้าวนี่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งใช่ป่ะเนี่ย เห็นมองหน้ากันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบว่าสำคัญนะเพราะว่าแฟนถ้าคนที่มีแฟนกันแล้วออกโลกออนไลน์อย่างเงี้ยก็ดีนะครับน่ารักที่คนนึงออกกล้องคนนึงช่วยกันหลังกล้องอะไรเงี้ยนะดีมากเลย
แล้วคนอ่ะเขาจะไม่ค่อยเห็นโบใช่ป่ะเขาก็จะบอกว่าน้องเลิกกับแฟนแล้วเหรอไม่เลิกกัน
ยังนะครับยังนะครับผมนี่อีกคนนึงที่ชอบคิดว่าเลิกแล้วเนี่ยแล้วจะเสียบต่อคือคนนี้นี่ฮะ
พี่โน้ต พี่ผมมาทำงานกับพี่นานแล้วอ่ะผมไม่เคยเห็นพี่พาผู้หญิงมาร้านเลย แอบสู้หมอ
เออจริงว่ะ พี่
โอเค ครับข้างหลังแซวหน่อยเป็นอะไรวะน่ะ ชะเง้อหน้ามองหน่อยคุยอะไรกับใครวะ
หันหน้าไปคุยหันหน้าไปมองกันคุยกันใกล้ๆกันหน่อย5 4 3 2คัดครับ
เป็นไงครับฉากแรก
โอ้ยฉากแรกดีพี่เล่นดีมาก
ดีไหมครับ
เล่นดี
อากาศเป็นไงครับซีนแรกรู้สึกเป็นไงบ้าง
เขินนักแสดงผู้หญิง
น้องเป็นทอมด้วย
นะ
น้องเป็น
ผู้ชายครับน้องได้ครับ
นี่คือพระเอกนางเอกใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคู่จริงครับ
อันนี้จะเป็นลูกพี่แบบ เฮ้ยใครมาอะไรเงี้ยสั่งกันบิ้วไปส่วนพี่ก็ตกใจทำท่าเขินไปเลยจนเพื่อนสะกิดว่าแบบมีลูกค้าเข้ามาแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนที่เราไอ้นี่นี่หว่า
ใช่ไหมสตันใช่
เป็นคนที่เรา
เป็นคนที่เราชอบเป็นคนที่เรานัดมาเจอ
เดี๋ยวจะแบบว่าลองจังหวะที่แบบ มิวยืมแว่นพี่ก็จะหยิบแล้วก็มิวก็เห็นลูกค้าพอดีพี่ก็
ต่อได้เลย
ลันจิ้มตา
แต่ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมาก
แบบมันไม่ได้ยากค่ะมันก็ไปเรื่อย
ประมาณนี้ใช่ไหม เฮ้ยคุณถ่ายอะไร
บรรยากาศมันเก็บเสียง
ยังไม่ดังเลยแต่แบบทำตัวนี่แล้ว
แต่ตอนนี้ค่าตัวไม่จ่ายเลยสักคนเลยครับ
ไปแล้ว
เรียบร้อยครับเรื่องนางเอกเรียบร้อย ไปเข้าเลยเข้าเป็นเอาช็อตเหมือนเกิดว่ากำลังเดินมาแล้วก็จะ
ต้องสาม
โอเคกล้อง record ครับ speed
กลับเลย
5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีเป็นเมนูอะไรแนะนำบ้างไหม
อ๋อมีเป็นปลาเกี๊ยวซ่าไก่ทอดและหมูทอดกันนะครับแล้วก็แต่แนะนำลาเต้ครับ
เพื่อนกินอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาอะไรนะ
ชาเขียวอะไร
ชาเขียวแล้วก็เอาเป็นชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะแล้วก็เอาลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
พระเอกหลงๆนะพระเอกหน้าหลงๆยิ้มตาม
3 2 1
ครับ
สวย
หมูแล้วต้องเห็นนี้ใช่ไหม
มาถึงช่วงพักกองช่วงที่ประมาณแบบว่าวันที่10แล้วคือวันนี้พักกันเยอะชิบหายงานทำนิดเดียวพอ
ที่10
พักที่10เราอยู่กับกลุ่มเรียกว่าเป็นตัวสำคัญของ MV นี้เลยนะครับที่ผมคิดมาผมวางแผนมาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะดีมาก
เขาดีหน้างานใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ชื่อมิวครับ
ชื่อมิ
ชื่อทิพย์ค่ะ
ชื่อทิพย์นะครับผมเฮ้ยแบบแล้วคิดไงอยากมาเล่น MV พี่เต้ยคิดไง
พี่เต้ยชวนมาเฉยผมมาผมว่าง
เอาแค่นั้นเลยฮะ โอ้ผมมิวหล่อมากเลยว่ะดูหน้าตัวเองก่อน
ใช่ป่ะ
หน้าหล่อมาก
หล่อมาก
IG ฮะมีมือต่อใจไม่ใช่
ได้
ลืมชื่อแล้วต้อง
IG อะไร IG
เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ข้างฝั่งหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้นะคะปัง
โอ้ยตัวนี้
โอเคได้ ตัวเดียวพอนี่
ได้
มาต่อมาน้องทิปทิปโก้ทิปโก้ทิปมืดจังเลยทิป
จริงเหรอ
เอาหน่อยทิปอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุปีนี้21
มีแฟนยัง มีแฟนยัง
มีคุยอยู่ครับ
มันอดสาวๆอดแล้วอันนี้มีแฟนยัง
ตอบลำบากแต่มันโป๊ไง
ดูหน้าเดี๋ยวเหี้ยเกลียดได้ พี่โน้ตเป็นไงพี่วันนี้เล่นสนุกไหม
โอ้สนุกมากครับการร่วมงานกับสีน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่
พอกับแมวคนละ
โอ้ยเหี้ยคิดนานเลย
เปล่าละ
เฮ้ย on ได้ on ได้ด่าได้เลย โอเคพี่ไปเจอกันใหม่
เป็นอะไรที่ดีมากครับ
ขอบคุณมากเลย
สีน้ำน่ารักมากครับแต่ว่าแม่งเยี่ยแม่งเป็นคนบูลลี่มากเลยเวลาบีบ เชื่อไหมว่าเมื่อกี้
บุหรี่เป็นซองเลยป่ะพี่
อันนั้นบุหรี่
อ๋อโทษครับโยนทิ้งมาให้ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
5 บาท 10 บาทเอาไปก่อน
สนุกสนานสนุกสนานขอบคุณมากเดี๋ยวเราถ่ายต่อไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา
ขวัญใจเฟรมนะครับ
ทุกคน สู้สู้สู้
อยากจะลองรักสักทีไม่ให้เธอบินหนี ไปไหน อยากให้เธอมาลองชิมหัวใจ ฉันหวานเหมือนไอศครีม อยากให้เธอมาฝัน
เขาซ้อมท่าเต้นกันอยู่นะครับ เป๊ะไหมเป๊ะไหม
ที่หวานเหมือนไอศครีม
อ้าวหนูเห็นเขาทำสั่ง
ลองรักสักทีไม่ให้เธอบิน
ใช่
มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ข้างหลังมาซ้อมให้หน่อยนะ ข้างหลังอยู่ตรงนี้หน่อยคนนี้ทิปไม่เห็น ทิปต้องไปทิปขวามือขวาขวาหน่อยขวาหน่อย
ใจ ฉันหวานเหมือนไอศครีม อยากให้เธอมาฝันร่วมกัน มันคงเป็นความรักที่ไม่คิดเมื่อไหร อยากบอกเธอให้รู้ไว้ ว่าฉันจะทำให้เธอ มีความสุข
ชิบหาย ยังโคตรมั่วทรงเลย
หวานเหมือนไอศครีม
เขากำลังเต้นกันอยู่
อยากให้เธอมาฝัน ร่วมกัน มันคงเป็นความรักที่ไม่คิดเมื่อไหร
เก่งมากเก่งมาก เลิกกองแล้วจ้า เหนื่อยไหม
สบาย
แต่กูเหนื่อยมากเลยพี่ ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นงานแรกที่รู้จักกัน
ครับยินดีรู้จักยินดีรู้จัก
ติดตามช่องเนี่ย
ครับผม
ชื่อว่าสีน้ำเนาะ
สีน้ำนะครับโอเคฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ขายเลย
ยังไม่เปิด
โอเค น่ารักมากติดตามIGได้เหนื่อยเหนื่อยไหมตะวัน
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ครับผมแต่พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะกลับไปพักผ่อนนะวันนี้เลิกกองเราทำดีมากสุดยอด respect ว่ะน้อง ไว้โอกาสหน้าเราร่วมกันใหม่นะ มาคุยนักร้องมาก่อนจบคลิปเราคุยนักร้องหน่อยเฮ้ยนักร้องหน่อยเฮ้ยนี่นักร้อง วันนี้สนุกมากพี่ขอบคุณมากมากที่แบบว่าเชิญผมมาแบบกำกับ MV อะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ยินดีครับ รู้ว่ามาแรงครับ
มาแรงแน่
ใช่ครับผม
แน่อย่าลืมไปติดตามคลิปเพลงนี้กันได้นะครับผมไอศครีม
ของ
เต้ยวิรุฬนั่นแน่ครับผมไปติดตามช่องพี่เฮ้ยโอ้โหน้ำลายเต็มเลยใครนะครับผมที่อยากติดตามช่องพี่เต้ยนะครับผมผู้เปิดใหม่ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวติดตามทาง เต้ยวิรุฬ Official
ครับ
ทุกแอปเลยครับ
แอปเลยชื่อนี้หมดเลยนะ
ใช้ชื่อนี้หมดเลย
โอเคผมจะแปะลิงก์ YouTube เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะเข้าไปกดติดตามกันได้เลยครับ
อย่าลืมครับเดี๋ยวไปฟังกันรับรองว่าเพลงนี้มันเหมาะกับทุกยุคทุกโอกาสทุกสมัยครับ
ใช่
ผมเชื่อครับผมเชื่อว่าคนแรกอ่ะของคนเรามีแค่คนเดียวครับแต่วันแรกมีได้เสมอจำไว้ครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงให้กำลังใจกับคนใหม่ๆแล้วก็ขอให้ happy กันทุกคนครับผม
ใช่ มีเต้นด้วยมีเต้นด้วย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยผมไปกัน